คุณใช่ไหมที่พ่อฉันนั้นมาให้ดูตัว
นี่คุณท้องเหรอ
อ่ะ ท้องแล้วทำไมท้องแล้วมาเดทไม่ได้หรือไงฮะ
คุณจะบ้าเหรอ คุณมีลูกแล้วยังมาหลอกคนอื่นอย่างนี้ได้ไง โถ่เว้ยไปดีกว่า
เดี๋ยวเอาคุณจะไปไหนกลับมาก่อน <laughs> อะไรคุณ ไม่เคยเห็นคนแกล้งท้องนะสิ
ขอโทษทีนะครับ ทำไมคุณถึงต้องแกล้งท้องด้วย
นี่คุณ มันไม่มีใครอยากมาเดทกับคนที่เราไม่รู้จักหรอกนะก็พ่อฉันนะสิบังคับให้ฉันมาเดทกับผู้ชายคนนั้น แล้วฉันก็เลยแกล้งท้องเพื่อให้เดทนี้พังไง
คุณเนี่ยแสบเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ชมหรือด่าเนี่ย เออ นี่คุณ ฉันมีเรื่องให้คุณช่วยหน่อยอะ
เรื่องอะไรเหรอคุณ
กลับมาแล้วค่ะ
เฮ้ย นี่ยายแพท พ่อว่าแล้วเชียว นี่แกเทลูกชายเพื่อนพ่อใช่ไหมถึงได้กลับมาบ้านเร็วขนาดเนี้ย
อะไรพ่อหนูเปล่านะหนูไม่ได้เท
ไม่ได้เท แล้วแกกลับมาบ้านเร็วขนาดนี้ได้ไง
เออ ก็ลูกชายเพื่อนพ่อนั่นแหละเขาเทหนู
เขาเทแก มันจะเป็นไปได้ไง นี่แกไปทำท่าไหนเขาถึงได้เทแกเนี่ยอย่าบอกนะ ว่าแกไปทำอะไรพิเรนพิเรนมาเนี่ย
เฮ้ยบ้า หนูไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยก็แค่ ลูกชายเพื่อนพ่อเขาไม่ชอบหนูแค่นั้นเอง
เขาไม่ได้ชอบแกมันเป็นไปได้ไง
เอานะพ่อเขาเทหนูก็ดีแล้ว
มันจะดีได้ยังไง แกนี่โตจนป่านนี้แล้วนะยังหาผู้ชายดีๆมาดูแลไม่ได้เลย นี่ขนาดลูกชายเพื่อนพ่อนี่นะเขาจบมาจากนอกบ้านก็ทำธุรกิจนี่เขายังเทแกเลยเฮ้ย
ใครบอกแล้วพ่อ ว่าหนูหาแฟนดีๆไม่ได้เนี่ยหนูจะมาบอกพ่อว่าต่อไปนี้ พ่อไม่ต้องไปหาแฟนให้หนูแล้วนะเพราะหนูมีแฟนแล้ว
นี่แกจะบ้าหรือไอ้แพทนี่แกมีแฟนตอนไหนเนี่ย
ก็ตอนนี้ไง ตัวเองเข้ามาได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ยายแพท เนี่ยเหรอแฟนแก
ก็ใช่น่ะสิคะ หรือว่าพ่อไม่เชื่อเหรอคะ ถ้างั้น เดี๋ยวหนูหอมแก้มแฟนโชว์ก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง แกแน่ใจนะว่าไม่ได้หลอกพ่อ
แน่ใจสิคะ
ถ้างั้นก็ดีเลย ในเมื่อแกมีแฟนแล้วพ่อก็ไม่ต้องให้ผู้ชายคนอื่นมาดูตัวแกอีกต่อไป
จริงเหรอคะพ่อ ชโย พ่อพูดแล้วห้ามคืนคำนะคะ
อืม
อะไรของคุณ
ก็เงินค่าจ้างที่คุณแกล้งเป็นแฟนฉันไง
ไม่เป็นไรหรอก
ยายแพท แกคงคิดว่าแกฉลาดมากสินะ หลอกใครไม่หลอก มาหลอกพ่อตัวเอง รู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว
เอาทำไมอ่ะ เงินมันน้อยไปเหรอ คุณต้องการเท่าไหร่ล่ะ
ผมบอกว่าไม่เป็นไรไง งั้นผมขอตัวก่อนนะ
เอา อะไรของเขาเนี่ย จะให้เงินก็ไม่เอา อะไรนะพ่อ ลูกชายเพื่อนพ่ออยากเจอหนู เป็นไปไม่ได้อ่ะ
มันจะเป็นไปไม่ได้ได้ไง ในเมื่อเขาโทรมาบอกพ่อเอง ว่าแกเนี่ยสเปคเขาเลยอะ
สเปคบ้าสเปคบอลอะไรล่ะพ่อ ก็ในเมื่อหนู
หนูว่าอะไร
เออ ก็ ก็เขาเป็นคนลุกเดินหนีหนูไปเองอะ
แล้วไงอะ
พ่อคะ หนูมีแฟนแล้วนะคะ อีกอย่างพ่อก็เคยเห็นแล้วด้วย แล้วไหนพ่อบอกว่า จะไม่ให้หนูไปเจอผู้ชายคนอื่น แล้วเนี่ยพ่อก็รับปากแล้วว่า ไม่ให้หนูไปดูตัวกับผู้ชายคนอื่นแล้วไงคะ
คนอื่นซะที่ไหนนี่ลูกเพื่อนพ่อเลยนะ
โอ้ยพ่ออะ
เอานะ ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวพ่อสัญญาแล้วพ่อจะไม่บังคับแกอีก
แน่นะพ่อ
แน่สิ
ก็ได้ งั้นหนูยอมไปเจอก็ได้
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามีโต๊ะหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ ที่จองไว้อะชื่อแพท
อ๋อ คุณแพท เดี๋ยวเชิญโต๊ะนี้แล้วนะคะ
แล้วยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย เออไม่มาก็ดีเหมือนกัน <laughs> สั่งอาหารดีกว่า อ้าวคุณเจอกันอีกแล้วนะสงสัยร้านนี้เป็นร้านประจำของคุณใช่ไหม
นี่คุณ ยังไม่เลิกใช้มุกแกล้งท้องอีกเหรอครับ
โห จะอะไรซะอีกล่ะคุณก็ไอ้ผู้ชายคนเมื่อวานน่ะดิไม่รู้อะไรเข้าสิงอยากจะนัดเจอฉันอีกรอบเนี่ยฉันก็คิดว่า เขารับไม่ได้ที่ฉันท้องแล้วก็เทฉันกับพ่อไปซะแล้วอ่ะ นี่ขนาดฉันให้คุณแกล้งมาเป็นแฟนฉันแล้วนะ พ่อก็ยังจะคาดคั้นให้ฉันมาอีกอ่ะไม่รู้ว่าจะคุมอะไรไอ้ถุงชนอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยคุณ คุณนั่งตรงนี้ไม่ได้นะฉันนัดผู้ชายคนนั้นไว้
ผู้ชายที่ว่าเนี่ย ใช่ลูกชายเพื่อนของพ่อคุณหรือเปล่า
ใช่คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ผมเองนี่แหละ ลูกชายเพื่อนของพ่อคุณน่ะ
เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันนะคุณฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
คุณคิดว่ามีแค่คุณคนเดียวเหรอที่ไม่เต็มใจมาดูตัว ผมเองก็ไม่ชอบการคุมถุงชนเหมือนกับคุณนั่นแหละ
อะไรไวะไอ้อาร์ต
ไอ้ตัง เดี๋ยวแกนั่งรอตรงนี้สักพักนะ อีกไม่นานอ่ะจะมีผู้หญิงมาเจอแก
นี่อย่าบอกนะ ว่าแกจะให้ฉันรับหน้าแทนแกอีกแล้ว
โถ่ไอ้ตัง แกก็รู้ว่าฉันเนี่ยไม่ชอบที่แม่มาบังคับให้ฉันเนี่ยต้องมาดูตัวนะช่วยฉันหน่อยนะเพื่อนนะ
เออเออ ฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อนนะ แต่ว่าครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายนะเว้ย
ขอบใจมากเพื่อน เดี๋ยวแกนั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันนั่งตรงนี้
นี่งั้นก็แสดงว่าเมื่อวานอะ ฉัน เดทผิดคนเหรอ
ใช่ครับ
นี่ นายนายให้คนอื่นมาเดทแทนตัวเองได้ไงเนี่ย
เอ้า ทำไมล่ะคุณ ที่คุณยังแกล้งท้องออกมาเดทเลยอ่ะ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
พ่อ
ยายแพทนะยายแพท จะหลอกพ่อทั้งทีดันเอาคนที่พ่อรู้จักมาหลอกเนี่ยนะ
นี่ พ่อรู้อยู่แล้วเหรอว่าผู้ชายคนนี้เป็นลูกชายของเพื่อนพ่อ
ก็ใช่นะสิโถ
พ่ออะ นี่คุณ แล้วทำไมคุณไม่บอกความจริงฉันตั้งแต่แรกคะ
โทษทีนะคุณ พอดีว่าเมื่อวานอ่ะผมอยากรู้ว่าคุณจะทำอะไรนะ ผมก็เลยเลยตามเลยไปด้วยอ่ะ
โอ๊ย แล้ว นี่อย่าบอกนะ ว่าพ่อวางแผนนัดให้หนูมาดูตัวอีกรอบอะเพราะว่าพ่อจะเอาคืนที่หนูหลอกพ่อเหรอ
พ่อจะเอาคืนแกทำไม แกทำให้เรื่องมันวุ่นวายเองต่างหาก
อ้าว แล้ว พ่อนัดให้หนูมาดูตัวอีกรอบทำไมล่ะคะ
เออคุณ เรื่องนัดเจออีกครั้งอ่ะ มันเป็นความต้องการของผมเองครับ
หมายความว่าไงอะ
คุณลุงครับ ผมขออนุญาตพาลูกสาวคุณลุงออกไปคุยข้างนอกได้ไหมครับ
ตามสบายเลยเดี๋ยวลุงเนี่ยจะดื่มกาแฟรอ
เชิญครับคุณ
นี่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไม คุณต้องพาฉันออกมาคุยข้างนอกด้วยล่ะคะ
ผมเกรงใจพ่อคุณนะ อีกอย่างอ่ะ รู้แค่ผมกับคุณก็น่าจะดีกว่านะครับ
คุณหมายถึงเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ เรื่องผมอยากเจอคุณอีกครั้งไง
เออนั่นสิทำไม คุณถึงอยากเจอฉันอีกครั้งเหรอคะ
ก็เพราะว่าผมเห็นคุณเมื่อวานน่ะ ความบ้าของคุณน่ะมันทำให้ผมสนใจในตัวคุณน่ะ
นี่คุณฉันไม่ได้บ้าสักหน่อยฉันก็แค่ ไม่ชอบการคุมถุงชนอะ
นี่แหละ เราสองคนเนี่ยมีความคิดที่เหมือนกันครับ ผมเองก็ไม่ชอบการโดนคุมถุงชนเหมือนกันน่ะ ยิ่งผมได้เห็นคุณเนี่ยทำทุกวิถีทางเพื่อแสดงจุดยืนของตัวเอง มันยิ่งทำให้ผมสนใจตัวคุณมากขึ้นน่ะ
คุณ พูดอะไรเนี่ย ฉันทำตัวไม่ถูกแล้วนะ
อยู่กับผมอ่ะทำตัวตามสบายเถอะครับไม่ต้องเกรง
อะไรฉันไม่ได้เก่งสักหน่อย
เออคุณแพทครับ
คะ
ถ้าไม่นับเรื่องเราสองคน โดนคุมถุงชนเนี่ย คุณแพทอยากจะลองเปิดใจทำความรู้จักกับผมสักครั้งดูไหมครับ
เอ่อ ทำไม คุณถึงอยากรู้จักกับฉันเหรอคะ
นี่คุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอครับว่าทำไม
เอ่อ ก็ได้ค่ะ เพราะว่า ความจริงแล้วอะ เราสองคนก็มีอะไรที่คล้ายๆกันอยู่ ก็ ถ้าลองดูก็ ก็ได้
งั้นผมว่าเราไปเดินเล่นกันเถอะครับ
เดี๋ยวสิคะ คุณยังไม่บอกฉันเลยนะ ว่าทำไมคุณถึงอยากรู้จักกับฉัน
ไม่บอกครับ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า ไป